ฉาวสนั่นวงการลูกยางแฉกัปตันแฟนเก่าซาร่า นุศรา แฉแฟนเก่านุศรา รูปเดียวฉาวสนั่นเกาหลี ปล่อยภาพแฉกัปตันฉาวสนั่นวงการลูกยาง อีดายอง เผยภาพร่วมเตียงแฟนเก่านุศรา กลายเป็นประเด็นเดือดทันทีเมื่ออีดายองนักวอลเลย์บอลสาวชาวเกาหลีใต้ ที่มีปัญหาความบาดหมางกับคิมยอนคยอง อดีตกัปตันทีมชาติ และเพื่อนร่วมสโมสรเดียวกันออกมาโพสต์ภาพและข้อความที่ทำให้วงการลูกยางแดนโสมต้องสะเทือน โดยมือเซตสาววัย 26 ปี ได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ ด้วยภาพที่นอนกอดคออยู่กับคิมยอนคยอง บนเตียง แท็กถึงตัวอดีตกัปตัน พร้อมข้อความทำนองข่มขู่ว่า หากคุณยอมรับว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศในทีมชาติซ้ำแล้วซ้ำอีก มีการกลั่นแกล้ง มีการใช้ความรุนแรง และการใช้อำนาจในทางที่ผิด ซึ่งทั้งหมดรวมถึงที่สโมสร ฮึงกุก ไลฟ์ อินชัวรัน พิงค์ สไปเดอร์ ด้วย ฉันขอให้คุณโพสต์คำขอโทษมันออกมาอย่างเป็นทางการ และฉันรับปากว่าจะเก็บสิ่งที่อยากปกปิดให้เป็นความลับตลอดไป งานนี้แน่นอนมันกลายเป็นข่าวใหญ่ในประเทศเกาหลีใต้ทันที หลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอพยายามออกมาเรียกร้องให้สหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีใต้ ออกมาตรวจสอบถึงเรื่องนี้อย่างจริงจัง พร้อมทั้งให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าต้องทุกข์ทรมานกับเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้น สมัยร่วมทีม อินซอน ฮึงกุกไลฟ์ อินชัวรัน พิงค์ สไปเดอร์ และในแคมป์ทีมชาติ ฉันกับคิมยอนคยองมีปัญหากันมานานแล้ว การถูกกลั่นแกล้งเป็นเรื่องปกติ แม้กระทั่งในทีมชาติ เธอทำกับฉันเหมือนสาวบาร์ต่อหน้าเด็กๆ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก มือเซตสาวเคยออกมาโพสต์ข้อความก่อนหน้านี้ ข้อความดังกล่าวระบุว่า หากคุณรู้ถึงการล่วงละเมิดทางเพศในทีมชาติ การกลั่นแกล้ง ความรุนแรงในอาชีพ และการใช้อำนาจในทางที่ผิดที่ฮึงกุกไลฟ์ ถ้าออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการ ฉันจะเก็บสิ่งที่คุณต้องการเก็บเป็นความลับที่สุดตลอดไป ก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีปัญหากันตามที่สื่อเกาหลีใต้รายงานว่า คิมยอนคยองได้คุยกับโค้ชเป็นการส่วนตัววิจารณ์การเล่นของอีดายองก่อนที่ดายองออกมาโพสต์โจมตีรุ่นพี่รายหนึ่งในสโมสรแต่ไม่ได้ระบุชื่อและลบออกไป เชื่อกันว่าหมายถึงคิมยอนคยอง จนออกมาโจมตีกันไปมา อย่างไรก็ตามเคยมีกระแสข่าวลือว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์กันมากกว่าการเป็นแค่รุ่นพี่รุ่นน้อง แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทั้งสองคน สำหรับอีดายองปัจจุบันย้ายไปเล่นให้กับ โบเลโล เลอ กองเนส สโมสรลูกยางในลีกฝรั่งเศส เนื่องจากไม่สามารถเล่นในบ้านเกิดได้ หลังโดนสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีใต้ สั่งลงโทษแบนยาวจากเหตุการณ์ในอดีตที่พวกเธอเคยกลั่นแกล้งเพื่อนร่วมชั้น สมัยที่ยังเรียนอยู่ชั้นประถมและมัธยมต้น ขณะที่คิมยอนคยองอดีตกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ ปัจจุบันตัดสินใจอำลาทีมชาติหลังจบศึกโอลิมปิกเกม 2020 แต่ยังคงลงเล่นให้กับ ฮึงกุกไรท์ อินชัวรันซ์ พิงค์ สไปเดอร์ และตัดสินใจลงสมัครเป็นคณะกรรมการโอลิมปิกสากลของเกาหลีใต้ แต่สุดท้ายจากข่าวฉาวดังกล่าวก็ทำให้เธอไม่ได้รับการคัดเลือก